สวัสดีมนุษย์ถั่วทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมก็แต่งตัวเป็นถั่วนะ ใช่ เป็น Elder Bean นะ ถ้าใครยังไม่แต่งก็ให้รีบมาแต่งตัวเป็นถั่วกันได้นะครับผม อ่า แต่งตัวก็มาแต่งตรงนี้นะ นี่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  อยู่ตรงข้ามกับร้านขายของนะ จะเป็นตัวตุ๊กตาอย่างนี้นะ โอ้โห ทุกคนกลายเป็นถั่วหมดเลย โอ้ my god ถั่วห้าคนเลย โอ้โห เฮ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย นกฮูก Stop Light ชื่ออีเวนต์นะ อุ้ย โอ้ my god Squid Game เฮ้ย สีเขียว ไปวิ่ง เฮ้ย เอ้า หยุดแล้ว ไม่ทันเหรอ โอ้ my god Squid Game ครับผม อะไรกินไลท์ โอ้ เกือบไม่ทัน โอ้โห โอ้ เกือบไปแล้ว ไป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  โอ้ ผ่านแล้ว Squid Game เฉยเลยทุกคน เรียกไลค์กินไลค์ โอ้โห เท่มากเลยทุกคน มีของมาขายแต่ อู้ เจ็ดอันเลยเหรอ โอ้ my god Grandmaster Sprinkler เจ็ดอัน อุ้ย Welcome everyone ดีเจใจ โอ้ my god ตกกระจายเลยครับผม ใหญ่มากเลย โอ้อลังการจัง เป็นคอนเสิร์ตเหรอ โอ้ ใจ โอ้ ใช่ ผมเลือกทีม Grow a Garden อยู่แล้ว Let me put on some music อุ้ย โอ้โห อุ้ย <laughs> โจรเหรอ ทีฟ สแกมมี่ <laughs> That I get idea let me buy that stuff <laughs> ว้าวจริงเหรอ Really โอ้ my god no no what อุ้ย โอ้ โอ้ my god portal โอ้โอ้โอ้ โหอะไรเนี่ย โอ้ อลังการมากเลยเฮ้ยมีน้องกวางด้วย อุ้ย เท่มากเลยทุกคน โอ้โห โอ้เท่มาก อุ้ย โอ้ my god อย่างเท่เลย กลายพันธุ์ใหม่นะ เป็นกลายพันธุ์เบลลอดครับผม สแกมมี่แซมมี่ โอ้โหของอะไรเต็มเลยเนี่ย อุ้ยฉัน <coughs> โอ้ยคุณจันเบลมา โอ้ อุ้ย สู้กันแล้ว โอ้ อุ้ย อุ้ย อลังการเกิน มีเลเซอร์ด้วย โอ้โห โอ้โห อะไรเต็มหน้าจอเลยเนี่ย อุ้ย อุ้ย อลังการมากเลย โอ้โห โอ้โห อลังการเกิน โอ้โห เฮ้ย มีเลเซอร์เหมือนกัน โอ้แลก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  โอ้ ยิงใส่ต้นถั่ว มูฮ่าฮ่าฮ่าอุ้ย พลาสมาโอ้ ของเต็มเลย โอ้ยสู้กันแล้ว โอ้อลังการเกิน อาโย โอ้โหเพลงมันมากเลย Must Bing Oh my god อุ้ย โอ้มีของมาขายเยอะมากเลยนะ แต่ผมไม่อยากซื้ออะ อยากดูเขาสู้กันมากกว่า โอ้อลังการมากเลย เฮ้ยมีกล่องตกมาด้วย อะไรอะ โอ้ของมาขายเต็มเลย โหโอ้โห อลังการมากเลยอ่ะ โหอะไรเนี่ยมีหลุมดำด้วย โอ้ my god โอ้ปิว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  โว้อลังการเกิน เฮ้ยของตก โอ้โหกิ้ง กิ้งเลย โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโดนโดนเตะปิวเลย อุ้ย โอ้ my god โอ้โห อุ้ย โอ้โหโดนเตะอีกแล้ว โอ้โดนเตะอีกแล้ว อุ้ย black hole โอ้โอ้โดนดูดหมดเลย อลังการมากๆเลยอ่ะ โอ้ my god โว้โว้โว้ โอ้ สวยสวยมากเลย อือหือ อุ้ย ตัวใหญ่มากเลย โอ้เพลงแบบเพลงมันมากเลยทุกคน อุ๊ย จอขาว โอ้ โอ้ตัวมาเริ่มเลย อุ้ย โดนเหยียบ อุ้ย โอ้ my god กินบีนโอพี โอ้ เท่มากเลยอะ โอ้ my god สแกมมี่แซมมี่ อุ้ย <laughs> โดนค้อนฟาด โอ้โอ้ มีชื่อผมด้วย Golden Beanstalk ได้เป็นเมล็ดถั่วสีทองมานะ Gold Beanstalk โอ้ อุ้ย สัตว์เลี้ยงใหม่ทุกคน อุ้ย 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 โอ้ ของเยอะมากเลย โอ้ my god สัตว์เลี้ยงใหม่ อุ้ย โอ้โห โอ้ เฮ้ย สัตว์เลี้ยงใหม่เต็มเลย เย่ ตัวใหญ่กว่า ชิคเก้นซอมบี้เหรอ ได้จริงปะเนี่ย อ่ะ พร้อม พร้อมรับ พร้อมรอละ โห ระเบิดลงกันปึงปังปึงปังเลย เฮ้ย ได้จริง chicken zombie โอ้ เพิ่งเคยได้ โอ้ my god ไม่เคยได้เลย เฮ้พวก ถ้าคุณเล่นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว ทำไมเหรอ I can run the admin event again เซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเหรอ So join a new private server and I will run it. เซิร์ฟส่วนตัว อุ้ย มาแล้ว ได้ดูสองรอบติดเลย โอ้ my god ชอบมากเลย โอ้โห ได้สัตว์เลี้ยงฟรีต้องสองรอบติดเลยครับผม สัตว์เลี้ยงฟรีสองรอบ โอ้ my god เยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ของเดิมผมก็มีนะ ของรอบแรก แล้วก็ได้เพิ่มของรอบสองมานะ โอ้โห แจกเยอะมากเลยครับผม ดีนะที่ผมสร้างเซิร์ฟเวอร์เป็นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเหมือนคุณจันเบลบอกอะ ได้สัตว์เลี้ยงฟรีเยอะมากเลยครับผม เป็นการเล่นเกมที่คุ้มมากๆเลย